ถ้าคุณอยากก้าวหน้าในชีวิตต้องเริ่มต้นจากการทนไม่ได้จากสิ่งที่เป็นอยู่ครับ ถ้าคุณยังทนได้กับ เรือ คุณก็จะไม่มีเครื่องบินครับ ถ้าคุณยังทนได้กับรถม้า คุณก็ไม่มีรถยนต์ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นจากการทนไม่ได้จากสิ่งที่เป็นอยู่ ถ้าคุณยังทนได้กับบ้านหลังเดิม ทนได้กับเงินเดือนเท่าเดิม ทนได้กับรถคันเดิม ทนได้กับการส่งลูกไปโรงเรียนเท่านี้ไม่มีทางจะส่งลูกได้เรียนเรียนดีกว่านี้ ทนได้กับการที่คุณต้องไปตื่นตีสามไปยื่นบัตรหาหมอแล้วก็ได้พบหมอตอนบ่ายสอง ถ้าคุณยังทนได้ ชีวิตก็อยู่เท่าเดิมครับ ชีวิตมันต้องเริ่มต้นจากการทนไม่ได้กับสิ่งที่เป็นอยู่และต้องการจะพัฒนาครับ เมื่อคุณทนไม่ได้ แล้วคุณอยากจะพัฒนาและคุณตัดสินใจแล้วว่าพอกันทีกับชีวิตแบบนี้ พอกันทีกับชีวิตเลเวลแค่นี้ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันทำได้แค่นี้จริงๆหรือ ตั้งคำถามคำนี้นะครับ ศักยภาพทั้งชีวิตฉันทำได้แค่นี้จริงๆหรือ ฉันไม่มีทางทำได้มากกว่านี้เลยเหรอ เมื่อคุณตั้งคำถามแบบนี้ ชีวิตคุณมันจะเปลี่ยนครับ ชีวิตคุณจะแสวงหาความรู้เพิ่มเติม แสวงหาพัฒนาความสามารถเพิ่มเติมเพื่อยกระดับตัวเองให้มากขึ้นครับ และเมื่อนั้นครับ ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไป ก็จะก้าวหน้าไม่จมปลักอยู่แบบเดิมครับ สิ่งที่ตรงข้ามกับความก้าวหน้า ไม่ใช่การถอยหลังนะครับ แต่คือการยอมรับกับสภาวะที่เป็นอยู่ครับ นั่นคือศัตรูที่แท้จริงของความก้าวหน้าครับ ถ้าคุณสนใจที่จะพัฒนาความรู้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ เพราะทุกวัน เจ็ดโมงครึ่ง จะมีคลิปสอนธุรกิจ คลิปสอนการตลาด คลิปสอนการขาย คลิปสอน mindset ทุกวันครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถแอดไลน์ที่ แอส ไอ Bank Supakit เพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เวลา เจ็ดโมงครึ่ง เราจะส่งอาหารสมองทุกเช้าไปที่ Line ของคุณครับ และถ้าคุณอยากจะดูวิดีโอย้อนหลัง ซึ่งเรามีกว่า เจ็ดแปดร้อย วิดีโอ คุณสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ได้เลยครับ แล้วคุณจะพัฒนาความรู้ความคิด และชีวิตคุณจะก้าวหน้ากว่าเดิมแน่นอนครับ